กรณีลวดหนามภูมิธรรมเนี่ยอุตส่าห์ออกมาพูดอย่าไปกวนประชาชนเลยมาเอามาเอาของรัฐก็แล้วกันรัฐมี
เรื่องทุกเรื่องเนี่ยมันมีแต่น้ำลายไงสักแต่พูด แล้วให้ประชาชนหยุดบริจาคคุณทำให้เห็นเลยว่าคุณส่งรั้วลวดหนามหีบเพลงไปแล้วมันไม่มีการกระทำที่เราทำได้เห็นจริงๆว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยได้ทำเพื่อปกป้องประเทศไทยจากการรุกรานของเขมรได้อย่างเต็มที่ จริง
ไมเคิลอัลฟาโล
นักข่าวเทียมมันต้องรู้เขารู้เราแล้วก็ต้องรู้ว่าคนที่ชื่อไมเคิลเนี่ยคือใครคนที่ทำหน้าที่ในนามของประเทศไทยเนี่ยจะทำซื่อๆบื้อๆไม่ได้ พื้นที่เขตอธิปไตยเนี่ยมันทับซ้อนไม่ได้
มันไม่รู้เลยเหรือว่า No Man's Land คืออะไร และภูมิธรรมก็หยิบคำเดียวกับทักษิณมาพูดแทนที่จะมองว่าเป็นของไทย
ครับ
ก็มองว่าเออทำไมทักษิณมันโง่ขึ้นมาว่างานนี้
เว้าให้เกาะกูดนิดนึงเนี่ยมันไม่ได้เพราะมันต้องออกไปสิบสองไมล์จากเกาะกูด
องค์อิงบอกว่าเขาอุตส่าห์ลากมาและเขาอุตส่าห์เว้าให้เกาะกูดด้วยเห็นไหมล่ะ
อีกหน่อยอาจารย์ไปเที่ยวเกาะกูดอาจารย์จะว่ายน้ำเกาะกูดอาจารย์พกพาสปอร์ตไปด้วยนะครับ
<laughs> วันที่จะหยุดยิงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่มาเลเซีย
ครับ ครับ ครับ
คุณรู้สึกไหมว่าภูมิธรรมจ๋องยังไงก็ไม่รู้วันนั้น
ก็นั่น
ทั้งทั้งที่เราเนี่ย เป็นประเทศที่ใหญ่กว่ามหาอำนาจมากกว่าถ้าเทียบกันทุก
ครับ
ทุกอย่างแต่ไปยืนจ๋องแล้วคุณมาเด็ดเวลาพูดโอ้เขาพูดสามนาทีกว่า
อันนั้นเนี่ย
เราพูดไม่ถึงหนึ่งนาที
คุณภูมิธรรมเนี่ยไปในวันนั้นเนี่ยทั้งผิดที่ผิดเวลาผิดกาลเทศะคือจริงๆถ้าจะยังไม่ไปนะอาจารย์เพราะตอนนั้นเนี่ยเรากำลังรบอยู่แล้วเราเรามีเปรียบอยู่ด้วยซ้ำไป ในสถานการณ์ปกติถ้าอาจารย์มีเปรียบเนี่ยอาจารย์จะยอมไปเป็นฝ่ายไปเจรจาหรือ
หยุดยิง
คนที่จะขอเจรจามันควรจะเป็นฝ่ายที่กำลังเสียเปรียบ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณภูมิธรรมทำให้ถูกกาลเทศะเนี่ยยังสามารถอ้างเลยว่าไอ้วัน จันทร์ที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเป็นวันที่มหามงคลของประชาชนชาวไทยนะ
อืม
ผมยังไม่ขอไปเจรจาในวันนั้นค่อยไปเจรจาวันที่ยี่สิบเก้าได้ไหม อ่ะมันยังส่งสัญญาณให้ทหารไทยบ้าง
อืม
มันไม่ไปในที่ที่ยังไม่สมควรจะไปในเวลาที่ยังไม่สมควรแล้วท่าทางในวันนั้นนี่เมื่อไปถึงที่นั่นเนี่ย มันควรจะ จริงจังกว่านั้นทำให้ ฟ้องให้ชาวโลกเขาได้รู้เลยไหนๆก็เอาทั้งจีนทั้งอเมริกามานั่งเป็นพยานอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วเนี่ย ฟ้องไปเลยว่าเขมรเนี่ยเขามีการยิงอะไรของเรายังไงเขาเริ่มต้นยิงก่อนแล้วก็มาทำร้ายผู้บริสุทธิ์ยังไง ก็ไม่ได้ทำอะไรที่ขึงขังอย่างที่อาจารย์บอกอันนั้นเป็นจุดที่เห็นเหมือนกับว่า เป็นการสมยอมเจรจา เหมือนกับล้มมวย ประการหนึ่งเหมือนกัน
สวมหมวกคุณภูมิธรรมผมมือใหม่อ่ะไม่เคยคิดจะเป็นนายกมาก่อน แต่บังเอิญยายอุ้งอิงเนี่ยมันไปสะดุดตีนตัวเองก็เลยล้มไปศาลเลยสั่งให้หยุด
อืม
ผมเลยซวยอ่ะต้องขึ้นมาทำหน้าที่แล้วเพิ่งทำใหม่ๆ แล้วจะต้องไปเจอระหว่างประเทศโอ้เราก็ไม่คุ้น เพราะฉะนั้นจะพูดภาษาอังกฤษก็พูดลำบาก เอาล่างมาน้อยๆก็แล้วกันนะแล้วพูดให้มันกลุ่มๆคือเครืออย่าไปด่าเขามากเพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้ เจ้านายกูข้างหลังมันคิดอะไรด้วยกูก็เป็นตัวปลอมกูก็เป็นตัวหุ่นชัก ตัวตัวตัวเสริมไม่ได้ตัวจริงอีก เพราะฉะนั้นพูดอะไรคลุมเครือไว้ก่อน นะแล้วเริ่มยังไงก็แล้วแต่ มาเลจะให้ ฮุนมาเน็ตขึ้นก่อนก็ไม่เป็นไรเอาเราตามก็ได้
เราไปนั่งในที่นั่งของจำเลยก็ได้
เออเรานั่งที่นั่งของจำเลยก็ได้ไม่ได้นั่งของโจทก์และเวลาแถลงก็แถลงทีหลังก็ได้และกำลังจะแถลง นายกมาเลเซียผลักออกไปก็อ้าวอ้าวผลักก็ผลักคือยอมหมดทุกอย่างเพราะเราไม่ค่อยคุ้นกับเวทีพวกนี้เนี่ยคุณจะพอฟังได้ไหม
พออาจารย์บอกสมมุติตัวเองเป็นภูมิธรรมแล้วพูดอย่างนี้เนี่ย ถ้าผมเห็นอาจารย์เป็นภูมิธรรมจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่างั้นก็เชิญคุณไปที่อื่นเถอะ เพราะว่า
ไม่สมควร
คุณไม่สมควรจะเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีแล้วยิ่งสำคัญคุณพูดว่า นายกรัฐมนตรีก็หน่อมแนมแล้วนายกรัฐมนตรีก็ถูกพัก ไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่มันก็ต้องไปกันมันทั้งหมดเลย <laughs> ถ้าจะพูดอย่างนี้เนี่ยนะครับคือคนที่จะมาทำหน้าที่บริหารประเทศเนี่ยต่อให้คุณไม่ใช่รักษาการนายกรัฐมนตรีนะแต่คุณเคยเป็นถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปัจจุบันไปเอามหาดไทยคืนจากภูมิใจไทยมาเป็น <coughs> รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วเนี่ย คุณจะมาทำหน่อมแนมไม่ได้คุณต้อง เป็นมืออาชีพคุณต้องทำงานคุณต้องคุณต้อง รู้สิ่งที่ตัวเองทำและสิ่งที่ตัวเองควรทำสิ่งที่ตัวเองไม่ควรทำ
อะไรกรณีลวดหนามนะคุณภูมิธรรมก็มองเห็นว่าเรื่องอันนี้ทหารเนี่ยรับบริจาคคนโอ้ประชาชนมาบริจาคซื้อลวดหนามให้ขอรัฐบาลรัฐบาลก็ยินดีจะสนับสนุน
คือชื่นชมคนไทยนะเพราะว่าคนไทยก็กลัวจะชักช้าล่าช้าไม่ทันการก็ช่วยกันระดม บริจาคให้
อืม
ทางแม่ทัพภาคสองก็รับบริจาค การที่คุณภูมิธรรมจะบอกว่ามีงบประมาณอยู่แล้วไม่ต้องมาบริจาคเนี่ยหนึ่งมันคือ ถ้าคนจะบริจาคแล้วมันรวดเร็วเราสามารถทำให้เราสามารถขึงกลางกั้นพรมแดนเราได้อย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์เนี่ยมันก็เป็นข้อดีไม่ใช่เหรอ แล้วประการที่สองถ้าคุณภูมิธรรมอ้างอย่างนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณภูมิธรรมควรจะทำเนี่ย ประเทศไทยเรามีสิ่งที่เรียกว่า งบราชการลับ ซึ่งถ้าขั้นตอนในการจัดซื้อจัดจ้างวิธีการปกติ คือตอนนั้นเนี่ยเหตุที่ทางแม่ทัพภาคสองท่านต้องรับบริจาครั้วลวดหนามเนี่ยมา เพราะว่ากระบวนการจัดซื้อจัดจ้างวิธีการปกติ มันช้ากว่าจะ ได้ลวดหนามมาขึงกลางเนี่ย ทางเขมรมันตัดไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริจาคก็คือวิธีการที่เร็วที่สุด แต่ว่าทำไมคุณทำไม่บอกเราว่าประชาชนไม่ต้องมาบริจาค แต่ผมจะเอางบราชการลับเนี่ย ซึ่งมันไม่ต้องผ่านกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตามขั้นตอนปกติ นั่นคือที่มาของงบราชการลับ เพื่อให้มาใช้ในกรณีฉุกเฉินกรณีอย่างนี้เนี่ย มาใช้มันจะดีกว่าไหม ทำไมคุณภูมิธรรมไม่ แสดงให้เห็นเลยว่าเราเต็มที่กับเรื่องนี้
แม่ถ้าผมสวมหมวกภูมิธรรมอีก ประชาชนร่วมบริจาค ถ้าเราเฉยก็จะบอกว่ารัฐไม่รู้จักคิดที่จะทำปล่อยให้ประชาชนบริจาค
อืม
อุตส่าห์ออกมาพูดว่าประชาชนอย่าไปกวนประชาชนเลยมาเอามาเอาของรัฐก็แล้วกันรัฐมีเออคุณจะว่าไง
คุณก็ส่งไปเลยสิ ทำให้เห็นเลย ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ย อย่างที่ผมเรียนไงว่า คุณภูมิธรรมในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถที่จะสั่งการให้ใช้งบราชการลับ จัดซื้อ ลวดหนามได้ รั้วลวดหนามหีบเพลงเนี่ยได้ทันที เพราะแทนที่จะสักแต่พูด แล้วให้ประชาชนหยุดบริจาคเนี่ย คุณทำให้เห็นเลยว่าคุณส่งรั้วลวดหนามหีบเพลงไปแล้ว แล้วมีการไปขึงไปดึงตรึงตราชายแดนไว้เรียบร้อยแล้วให้คนเห็น แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าคุณภูมิธรรมพูดว่าอย่าเพิ่งรับ อย่าเพิ่งบริจาคเรามีงบประมาณจัดทำเนี่ย แต่เรายังไม่เห็นกระบวนการที่ทำกันจริงๆเลยอะ เรื่องทุกเรื่องเนี่ย มันมีแต่น้ำลายไง มันไม่มีการกระทำที่เราทำได้เห็นจริงๆว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยได้ทำเพื่อปกป้องประเทศไทย ได้ทำเพื่อให้การสนับสนุนการดำเนินงานของทหารให้ตอบโต้หรือป้องกันประเทศไทยจากการรุกรานของเขมรได้อย่างเต็มที่
แม่คุณพูดอย่างนี้ทำให้ผมนึกเลยในใจ ว่าทำไมพรรคประชาชนเขาไม่รู้จักคิดอย่างที่พวกคุณพูด เขาเป็นฝ่ายค้านนะเขาจะต้อง
คนเป็นฝ่ายค้านเหรออาจารย์ ผมนึกว่าประเทศไทยเราไม่มีฝ่ายค้านสิ
เขาจะต้องหวดใช่ไหมว่าเอ้ย
ใช่
ชกไม่สมศักดิ์ศรี
เขาต้องหวดหลายๆเรื่องไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียว
เอาแล้วเรื่องโฆษกว่าไงโฆษกรัฐบาล
คือรัฐบาลเราเนี่ยควรจะมีคนที่มีความสามารถในการสื่อสาร ได้ดีกว่า โดยเฉพาะคนที่ทำหน้าที่เป็นโฆษกรัฐบาล สงครามข่าวสารของเราเนี่ยเป็นรอง ทางเขมรตลอด ที่สำคัญคือความรอบรู้ว่าอย่างล่าสุดเนี่ย เรื่องกรณีนักข่าวเทียม คือตัวจริง
ไมเคิลอัลฟาโล
ไมเคิลอัลฟาโรซึ่งทางกัมพูชาเขาบอกว่าเชิญนักข่าวต่างประเทศเป็นผู้สื่อข่าวสายทำเนียบขาวไป
และสามารถที่จะส่งข่าวถึงทรัมป์ได้ก็เขาคุยไว้อย่างนั้น
ใช่ แล้วในขณะเดียวกันโลกออนไลน์เนี่ยเขาก็เปิดประวัติของไมเคิลอัลฟาโรเรียบร้อยว่าจริงๆไม่ใช่ผู้สื่อข่าว จริงๆคือล็อบบี้อิสต์
แต่จิรายุห่วงทรัพย์
เชิญให้มาประเทศไทยยินดีออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้
เพื่อที่จะมาทำข่าวฝ่ายไทย
คือไม่ศึกษาข้อมูลให้รู้ซะก่อนว่าเขาไม่ใช่นักข่าว
อันนี้อันนี้ อาจจะเป็นเพราะผิดพลาดอาจจะเป็นเพราะซื่อ หรืออาจจะเป็นเพราะไม่รอบคอบหรืออาจจะเป็นเพราะเจตนาไม่ดีอะไรกันแน่
คนที่ทำหน้าที่โฆษก เป็นปากให้กับรัฐบาล พูดง่ายๆคือเป็นปากให้กับประเทศไทยเนี่ย คุณจะพูดอะไรคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณต้องศึกษาข้อมูลทุกอย่างให้รอบด้านเพราะสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันไม่ได้พูดในนามของนายคนใดคนหนึ่งแต่มันพูดในนามของประเทศไทยมันเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยเวลาอับอายขายหน้าเนี่ยคนที่อับอายขายหน้าคือประชาชนคนไทย ซึ่งมีโฆษกเอาไว้พูดลักษณะนี้นะครับแล้วตอนที่คุณจิรายุไปพูดว่าจะเชิญคุณไมเคิลมาเนี่ย คนในโลกออนไลน์จำนวนมากเขารู้แล้วว่าคุณไมเคิลเนี่ยไม่ใช่ผู้สื่อข่าวจริงๆ คือล็อบบี้อิสที่ทางเขมรเขาเชิญมาหรือง่ายๆคือจ้างมาเพื่อไปล็อบบี้เพื่อไปดำเนินการทางการต่างประเทศให้กับเขา
และไมเคิลอัลฟาโลนี้ก็มีเมียเป็นคนเขมร
ครับ
และก็ไปยืนอยู่ที่ชายแดนแล้วก็ถ่ายแล้วก็ พูดออกไปสไตล์เหมือนนักข่าว
ครับ
แล้วก็ก็พูดง่ายๆว่าเล่นงานประเทศไทยใช่ไหมครับ
ครับ
จิรายุเขาแบบซื่อๆได้ไหมว่า เออถ้าเมื่อเขาเป็นนักข่าวไปยืนฝั่งนู้นก็เชิญมายืนฝั่งนี้บ้างประเดี๋ยวเขาก็อาจจะคิดอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเราออกค่าเครื่องบินให้เราออกค่าที่อยู่ให้เออผมถ้าผม
ซื่อซื่อๆไม่ได้อาจารย์คนที่ทำหน้าที่ในนามของประเทศไทยเนี่ยจะทำซื่อๆบื้อๆไม่ได้ มันต้องทำอะไรทุกอย่างรอบคอบแล้วก็ชาญฉลาด มันต้องรู้เขารู้เราแล้วก็ต้องรู้ว่าคนที่ชื่อไมเคิลเนี่ยคือใคร เชิญมาแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกับประเทศไทยบ้าง
คุณพูดทั้งหมดเนี่ยแสดงให้เห็นว่าคุณเชื่อว่าคนพรรคเพื่อไทยไม่ใช่คนซื่อๆบื้อๆปกติคนพรรคเพื่อเพื่อไทยเนี่ยเป็นคนฉลาด หลายชั้นเล่น
โดย
เล่นหลายชั้นมากใช่ไหม
โดยเฉพาะในเรื่องของกลยุทธ์การสื่อสารเนี่ยอาจารย์ก็เห็นมาตลอดว่า คุณไม่ต้องเอาคนพรรคเพื่อไทยหรอกคุณทักษิณเองเนี่ยเป็นคนที่เก่งในเรื่องการตลาดเก่งในเรื่องกลยุทธ์การสื่อสาร
และภูมิธรรมก็เก่งเพราะว่าช่วยทักษิณมาโดยตลอดใช่ไหม
ครับแต่ทำไมเรื่องนี้กับอ่อนด้อยในเรื่องของการสื่อสารกับอ่อนด้อยในเรื่องของการวางกลยุทธ์ในการสื่อสาร คุณจิรายุห่วงทรัพย์เองเนี่ย
อืม
ก็ทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศเป็นนักข่าวเป็นอยู่ในสายสื่อสารมวลชนมาอย่างยาวนาน
บุคคลที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดทักษิณขึ้นมาพูดถึงเรื่องพรมแดน
ครับ
อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไปยอมรับเส้นบอกพื้นที่ทับซ้อน
ครับ
ทางทะเล
ครับ
แล้วจะแจงบอกเลยว่าเราจะแบ่งกันห้าสิบห้าสิบเรียบร้อย
ครับ ครับ
เสร็จแล้วพอมีเหตุเกิดขึ้นที่ชายแดนระหว่างไทยเขมรที่อุบลราชธานี
ครับ
แทนที่ทักษิณจะบอกว่าพื้นที่นี้พื้นที่ไทยแต่กัมพูชามามามา
อืม
อะไรล่ะเขาเรียกมาขุดคูเรต
อ่า
คูเรตภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออเป็นสนามเพาะใช่ไหม
เออเป็นสนามเพาะแล้วก็เอาคนมาตั้งหมู่บ้านนู่นนี่แทนที่จะพูดอย่างนั้น
ครับ
กลายเป็นบอก no man's land
ซึ่งมันไม่มี
คำว่า no man's land มันจริงๆแล้วมันแปลว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีการเคลมสิทธิ์เป็นพื้นที่ที่ไม่ไม่เป็นของใคร
ค่ะ ครับ
แทนที่จะมองว่าเป็นของไทย
ครับ
ก็มองว่าเออทำไมทักษิณมันโง่ขึ้นมาว่างานนี้ผมผมเองก็นึกอยู่ในใจว่ามันไม่รู้เลยหรือว่า
อืม
no man's land คืออะไร
คือ
และภูมิธรรมก็หยิบคำเดียวกับทักษิณมาพูด
ครับ
ว่า no man's land
No man land คือคำว่าเอาคำว่าพื้นที่ทับซ้อนก่อนเพื่อทำความเข้าใจกับทางเพื่อนๆที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับคือถ้าทางบกเนี่ยพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยมันไม่มีทางมีเพราะว่ามันจะต้องมีแนวขอบเขตชัดเจนมันไม่ทับซ้อนกันไม่ได้เหมือนบ้านอาจารย์กับบ้านเพื่อนบ้านเนี่ย มันต้องมีรั้วชัดเจนมันไม่มีหรอกว่าเขตอธิปไตยที่มันทับซ้อน
ต้องเรียกว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์
พื้นที่อ้างสิทธิ์ซึ่งต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์อาจจะเป็นไปได้
ซึ่งไม่เหมือนกันคนละเส้นคนละเขตกัน
ใช่
อ้างสิทธิ์
เพราะฉะนั้นถ้าจะคุยก็คุยกันให้ชัดเจนว่าเอาบ้านของฉันอยู่ตรงนั้นบ้านเธออยู่ตรงนี้เราจะกั้นรั้วตรงนั้นมันจะได้จบ
อืม
มันไม่ควรจะมีพื้นที่ทับซ้อน
แล้วถ้าบอก no man's land นี่หมายความว่าไง
มันเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครมีสิทธิ์
ไม่มีใครอ้างสิทธิ์เลยตรงนั้นแล้วเป็นที่ป่า
อืม เป็นที่ที่ใครก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปเพราะเป็น no man land
เออแล้วก็บอกว่าอย่าไปสนใจแล้วเอาไว้เตะตะกร้อกันระหว่าง ทหารเขมรกับทหารไทยกันแล้วกัน
ทุกตารางมิลลิเมตรของแผ่นดินไทยเนี่ยเราไม่ยอมเสียให้ใครอยู่แล้ว ถูกไหมอาจารย์เพราะถ้าเหมือนกันบ้านอาจารย์อาจารย์ก็จะไม่ยอมให้ใครขยับรั้วขยับอะไรเข้ามาในเขตบ้านอาจารย์แม้แต่เซนเดียว แต่ทีนี้นิดนึงอาจารย์อาจารย์พูดถึงทางทะเลเนี่ยทางทะเลเนี่ยมันมีพื้นที่ซึ่งมันมีกฎหมายทะเลซับซ้อนนิดนึงตรงที่ว่าไอ้พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลมันมีก็คือพื้นที่ เขตเศรษฐกิจซับซ้อนเนี่ยมี แต่ว่าพื้นที่เขตอธิปไตยเนี่ยมันทับซ้อนไม่ได้ เขตอธิปไตยหมายถึงเขตที่กฎหมายของไทยครอบคลุมเนี่ยมันต้องกำหนดให้ชัดเจนมันทับซ้อนไม่ได้ถ้าดูตามพระบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่เก้าปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าเนี่ย เส้นแบ่งอธิปไตยของไทยเนี่ยทำตามหลักเกณฑ์ของ สากลของสนธิสัญญาเจนีวาชัดเจนก็คือว่า <coughs> ปกติเนี่ยพื้นที่เขตอธิปไตยมันจะห่างออกไปสิบสองไมล์ทะเล แต่กรณีของไทยกับกัมพูชาเกาะกูดกับเกาะกงเนี่ยมันห่างกันไม่ถึงยี่สิบสี่ พอมันห่างกันไม่ถึงยี่สิบสี่ไมล์ทะเลเนี่ย มันมันก็จะกั้นไม่ได้
อืม
มันสิบสองไมล์ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตัดกันคนละครึ่ง
อันนั้นอันนั้นไทยเสนอหรือไทยเคยคิดว่าต้องเป็นอย่างนั้น
เป็นไปตามพระบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่เก้าตอนปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าแล้วแผนที่มันจึงตัดฉีกออกมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นที่เขตอธิปไตยทับซ้อนมันไม่มีประเทศไหนเขาไม่มีทับซ้อนกัน เพราะฉะนั้นคุณทักษิณจะอ้างเรื่องนี้ไม่ได้แต่ถ้าพื้นที่เขตเศรษฐกิจซึ่งห่างออกไปมันจะมีเป็นระยะระยะจากพื้นที่น่านน้ำอธิปไตยพื้นที่ไหลทวีปพื้นที่เขตเศรษฐกิจจนถึงพื้นที่ทะเลสากลใช่ไหมครับน่านน้ำสากลเนี่ยพื้นที่เขตเศรษฐกิจเฉพาะเนี่ยมันทับซ้อนได้ตรงนั้นน่ะมันเจรจากันได้เหมือนไทยกับมาเลเซียเราก็มีพื้นที่เขตเศรษฐกิจทับซ้อนกันซึ่งแต่เราก็ขีดเส้นชัดเจนว่าเขตอธิปไตยเราอยู่แค่ไหนแต่การที่ไปยอมรับตรงนั้นแล้วโดยเฉพาะยอมรับตาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่เอาเส้นที่ขีดออกมาจากหมุดสุดท้ายของแผ่นดินไทยเนี่ยตัดขนานกับแกนโลกมาเลยแล้วมาผ่าเกาะกูด
เกาะกูด
เว้าให้เกาะกูดนิดนึงเนี่ยมันไม่ได้เพราะมันต้องออกไปสิบสองไมล์จากเกาะกูด
องค์อิงบอกว่าเขาอุตส่าห์ลากมาและเขาอุตส่าห์เว้าให้เกาะกูดด้วยเห็นไหมล่ะ
อีกหน่อยอาจารย์ไปเที่ยวเกาะกูดอาจารย์จะว่ายน้ำเกาะกูดอาจารย์พกพาสปอร์ตไปด้วยนะครับ เพราะอาจารย์ว่ายน้ำออกจากเกาะกูดนิดนึงอาจารย์เข้ากัมพูชาละ
ไม่งั้นกลายเป็นว่าเข้าดินแดนต่างประเทศโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตใช่ไหม
มันเท่ากับเราไปยอมรับตรงนั้นเรายอมตกลงกับเขาแล้วหรือว่าขอบเขตรั้วประเทศของเราเนี่ยมาเฉือนเกาะกูดแล้วเว้าลงไปนิดนึงไม่ใช่สิ่งที่เราบอกว่าขอบเขตรั้วประเทศไทยเราเนี่ยคือจุดกึ่งกลางระหว่างเกาะกูดกับเกาะกงซึ่งเป็นไปตามพระบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เอาละเราคุยมาทั้งหมดนี้เนี่ย
ครับ
กำลังตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลนี้ดูจะชกไม่สมศักดิ์ศรีเมื่อสู้กับกัมพูชา
ครับ
อาจจะมีอะไรอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังหรือมีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
อืม คือถ้าเป็นการชกไม่สมศักดิ์ศรีแบบชกชกมวยเนี่ยมันจะมีเรื่องของสินบนอยู่ข้างหลังจ่ายเงินค่าล้มมวยอยู่ข้างหลังหรือเผอิญว่าคู่ชกเนี่ยเป็นเครือญาติหรือมีผลประโยชน์ทับซ้อนระหว่างกันก็เลยไม่ค่อยกล้าชกสมมติจับพี่น้องมาชกกันเป็นคู่เงี้ยมันก็ไม่ควรถูกไหมมันมีหลายๆเรื่องซึ่งมันอยู่เบื้องหลังของการชกไม่สมศักดิ์ศรีได้
และผมเคยตั้งข้อสังเกตว่าท่านนายกแพทองธารก็ชกไม่สมศักดิ์ศรีเมื่อครั้งที่ให้นายหวดเป็นผู้ประสาน
ครับ
นายหวดเป็นรองนาเป็นรองนายกเทศมนตรีนครพนมเปญ
ครับ
กลายเป็นผู้ประสานระหว่างผู้นำกัมพูชากับนายกรัฐมนตรีไทย
อาจารย์จะบอกว่าคนกลางไม่มีความเป็นกลาง
และเป็นล่ามคนเดียวด้วย
ครับ
แล้วเวลาเจรจาทั้งหมดไม่ได้มีดีมานไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยที่จะต่อรองกับกับกัมพูชาทั้งหมด
ครับ
ผมก็มองว่านายกแพทองธารชกไม่สมศักดิ์ศรีแห่งความเป็นนายกของประเทศไทย